สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมในค่ำคืนนี้นะครับ มีใครสนใจอยากสะสมไหมครับตัวนี้ สภาพนางฟ้าเลยนะครับผมเป็นหลังเต่าไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ ใครที่ อยากที่กำลังมองหาวินเทจสภาพสวยๆน่าเก็บเอาไว้เล่นนะครับผมตัวนี้ก็อีกตัวไม่ควรพลาดก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะหายากเหมือนกัน Tornado X ครับผมตัวนี้ Morris ขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อน สภาพนี้หาไม่ได้นะครับผมไม่ต้องไปหาแถวโกดังนะ <laughs> ผมเจอลูกค้าผมไม่หาแถวโกดัง สภาพนี้มันไม่มีหรอกครับผมส่วนใหญ่คนที่เขาเก็บอ่ะเขาจะมีสภาพนี้กันนะครับผมโอเคขออนุญาตเล่นเสียง เสียงที่ผมเล่นผ่านเสียงที่ผม เล่นที่ผมยังไม่ได้ต่อตู้เอ็มนะเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงเปล่าให้ฟังก่อนนะครับผม อันนี้คือเสียงเปล่านะ คิดถึงสมัย ยังเป็นเด็กเลยเมื่อก่อนรู้จักหลังเต่าก่อนเพื่อนเลยก่อนที่จะเล่นกีตาร์เนี่ย เวลาจับตัวนี้เล่นนะคิดถึงสมัยเด็กๆนะครับผมเมื่อก่อนขอกีตาร์รุ่นพี่ผมจำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนมียี่ห้ออะไรพวกกีตาร์หลังเต่าเมื่อก่อนกีตาร์โปร่งน้อยมากส่วนใหญ่จะเจอเป็นกีตาร์หลังเต่าเนี่ยเวลาเล่นในวงเล่าอ่ะ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลยถ้าได้ชักตัวนี้นะครับผมเนี่ยเนื้อเสียงพวกกีตาร์วินเทจตัวนี้น่าจะ1980นะ อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆเดี๋ยวขออนุญาตปรับตัวเนี้ยมันมาแบบนี้ของมันเลยมาจากญี่ปุ่นเลยมากับตัวนี้เลยนะครับผมเดิมๆของมันเลยมันจะมี volume กับโทนนะครับผมอันนี้ขออนุญาตเปิด volume ก่อน มันจะทำให้ ตัวนี้มันไม่ได้ผ่าน piezo นะมันจะเป็นไมค์อยู่ข้างในคือกีตาร์สมัยเมื่อก่อนนะเขาพยายามที่จะทำให้เสียงมันออกมา เป็น original ของกีตาร์นะครับผมเพื่อที่เราไม่ต้องผ่าน piezo เมื่อก่อนเขาเล่นนะเขาจะเอาไมค์จ่อนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันมีไมค์อยู่ในตัวนี้เราแค่เสียบสายแจ็คแล้วก็เล่นได้เลย อันนี้คือเสียงกีตาร์เนี่ย กีตาร์ original ออกคือเป็นเนื้อเสียงของกีตาร์ตัวนี้เลยที่ออกกับผ่านตู้แอมนะครับผมเขาตั้งใจที่จะทำให้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามันแหลมไปเราก็ปรับ อันนี้ volume อันนี้ปรับโทน ให้อยู่ประมาณนี้ นิ้วผมไม่ดี <laughs> เวลาผมเล่น picking เล่นไม่ค่อยได้ นิ้วล็อกยังไม่หาย เนี่ยมันจะได้เสียงธรรมชาติของกีตาร์เลย อันนี้คือเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะครับผม <laughs> ผมชอบเล่นเกี่ยวสายนะครับผม อันนี้คือเสียงที่เล่นผ่านตู้แอม โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม สวยตัวนี้คือกีตาร์ใหม่กับกีตาร์วินเทจอ่ะมันจะแตกต่างกันนะอันนี้ลูกค้าต้องแยกแยะให้ออกใครที่ชอบเนื้อเสียงกีตาร์วินเทจแต่กีตาร์พวกนี้ต่อให้เราเก็บหลายๆปีราคาไม่มีตกแน่นอนผมการันตีให้เลยเพราะกีตาร์พวกนี้มันไม่มีผลิตแล้วแล้วก็ค่อนข้างจะหายากนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูสภาพของกีตาร์กันนะครับผม ตั้งแต่หัวเลยนะครับผมอ่ะลูกค้าดูไปเลยตามนี้เลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยอันนี้เป็นงานเก็บสะสมนะครับผมใครที่ขออนุญาตถอดสายแจ็คออกก่อน อันนี้เป็นงานสะสมนะครับผม สวยนะครับผมแทบจะไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีตำหนินะครับผมการันตีให้เลย สวยลูกค้าดูไปด้วยนะบางทีผมอาจจะไม่เห็นนะผมอาจจะมีอาจจะมีพวกริ้วรอยอะไรที่บางทีผมอาจจะมองไม่เห็นลูกค้าก็สังเกตดูไปด้วยคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ โอเค เหมือนได้ของใหม่ไปเลยกีตาร์พวกนี้ราคาแพงไม่แพงขึ้นอยู่กับสภาพของกีตาร์ด้วยไม่เกี่ยวกับรุ่นนั้นราคานั้นราคานี้ไม่เกี่ยวนะครับผมเล่นวินเทจเราต้องเล่นให้รู้นะ ข้างหน้านางฟ้าเลยนะครับผมสีสวยมากจริงๆสีตัวจริงสวยกว่าในคลิปนะครับผม โอเคอันนี้คือภาคไฟฟ้าเดิมๆของมันเราไม่ต้องไปใส่ถ่านนะครับผม โอเคตามนี้เลยอันนี้คือธรรมชาติของมันนะครับผมเป็นธรรมชาติครับ หลังเต่าจะออกเป็นสี สีดำๆ หรือเลือดหมูวะดูไม่ออกเลยอ่ะประมาณนี้แหละนะครับผม โอเคกีตาร์ไม่มีตำหนินะครับผมตัวนี้สภาพเกือบ 100% โอเค เสียงดีมากนึกถึงสมัยเด็กเลยได้จับกีตาร์หลังเต่า <laughs> ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,500 ครับผม 7,500 ค่าจัดส่งแบบโอนเต็ม อยู่ที่ 180 เก็บปลายทาง 250 กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ 500 ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้านะครับผมท่านใดพร้อมเก็บสะสมทักแชทส่วนตัวเข้ามาได้เลยนะครับผมงาน สวยๆแบบนี้ มีให้ไม่บ่อยนะครับผม <laughs> ก็มีแค่ตัวเดียวนี่หมดแล้วก็หมดเลยนะครับผมบางทีขายก็งานสวยๆผมเยอะมากบางทีผมขายไปผมก็เสียดายบางทีผมขายให้ลูกค้าผมบางทีผมขอซื้อกลับคืนก็มีนะครับผมโอเคฝากด้วยนะครับผม Tornado X นะครับผม Japan สวยๆเลยฝากอีกตัวหนึ่งนะครับผมท่านใดเจอก็ในคลิปในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลยถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์กันเข้ามาฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ